มีรถมานะครับ Royal Blossom นะครับ5206นะครับ QSY นะทำขบวนมานะครับ มาเจอกับ251พอดีเลยนะครับที่ประจวบที่เพชรบุรีนะครับขออภัยนะครับ ขบวนธรรมดานะครับ251ธนบุรีประจวบคีรีขันธ์นะ ผู้โดยสารก็รอเยอะเลยนะครับ เอาสตอมนะครับ4108ขึ้นลงเยอะเลยนะครับ เข้าก่อนเวลาเลยนะ2 นาทีนะ ลิฟต์ก็ใช้งานได้ปกตินะ หรือว่าตอนแรกที่ผมเห็นนี่คือผู้โดยสารที่เกียจรอหรือเปล่านะ เดี๋ยวอีกสักครู่จะออกนะครับ มุ่งหน้าประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็ออกต้นทางมา 13:10 น.นะธนบุรีนะครับ เพชรบุรีก็ 16:25 น.ปลายทางประจวบคีรีขันธ์ 19:10 น.นะครับ โอ้ นักเรียนเยอะเลยนะครับ